สวัสดีครับ สวัสดีครับ สาวดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาดู Doosan นะครับ DX 140 LC LCA ตัวนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดง พื้นที่อย่างแคบเลย อู้เฉียดชิว มีลายแยกเรียบร้อย Doosan นี่เครื่องเท่าไหร่เครื่องอย่าง
เครื่องเสียงนะ บู๊เร็ว
เดวู
เกม
23ไหมครับ อู้นิ่มครับ
ตันนึง ตัน13
เดี๋ยวพามาดูครับ จุงจีใหญ่เอาเรื่อง เดี๋ยวพาไปดูภายในครับโอ้อันนี้เขามีการ์ดเลยครับ การ์ดน่าจะมาจากโรงงาน ไม่กริปครับไม่กริป รถเพิ่ง200กว่าชั่วโมงครับ ใช่ไหมนี่ อันนี้น่าจะใช่ครับ ชั่วโมงยังเป็นดิจิตอลครับ ยังว่าครับของใหม่ครับใครๆก็อยากลอง หรูหราครับหรูหรา รู้เครื่องเสียง เดี๋ยวให้ดูจอ ไม่รู้มันคืออะไรครับ
จริงก็ดูเป็นเกษตร
อู้
ใส่มาได้ไงเลข3
น้ำมันเครื่อง
ครับ
ช่วงเวลาเปลี่ยนสิ้นสุดแล้ว อู้จออย่างไฮเทคเลยครับ
พร้อมใช้ ไม่แต่ดูเป็นเกษตรให้มาได้ไง
โอเคอะไรบ้าง
ค่าขวด เอาเบียร์เอาเบียร์อะไรเอาเบียร์เนาะ
เบียร์ช่าง ส่งเดือนเท่าไหร่นี่
54,000
54,000ดาวเท่าไหร่
650,000
ดาว650,000
600,000นะครับ
600,000เพิ่งเอามาป่ะ
3 เดือน2 เดือนกว่า
200 กว่าชั่วโมง ไม่ค่อยได้ใช้อีก
ไม่ค่อยได้ใช้ ปลายมือแล้วไงมาตอนจะหมดมาตอนฝนแล้วครับ
อ๋อหมดงานเลย
ปีหน้าเดี๋ยว
ปีหน้าอย่างเดียว
ผลประกอบการดีไหมช่าง
แต่มันดีนะยกของ
ได้มันช่วยครับ
นั่นแหละผมก็ได้แมคโครแหละถ้าไม่มีเนี่ยจบ
ที่แรกไม่ได้ตั้งใจจะเล่นแมคโครซื้อแมคโคร
อ้าว
PC 60มายกของในอู่ นี่ถ้าเป็น PC 60ก็ยกไม่รอดอ่ะ
ใช่หัวทิ่มเลยแหละเออ
กระดกกระเดื่องกระดกกระเดื่อง
นั่นแหละ
ผมก็ที่แรกก็120แหละไปไปมาซัดแม่ง200เลย
พอขยับ <laughs> 120นี่ก็มีโอกาสแล้วเนี่ยเพราะว่า120ไปเจองานหลวงไม่ไปไม่ได้
นี่ อืม
ใช่ <laughs> ตายเลย
เฮ้ยแต่นี่มันยังพอได้อยู่120
104ตัวพิเศษผมดูความยาวมัน เอามาจอดตากแดดตากฝน
มันเป็นเครื่องอะไรช่าง
นี่ไม่อีสุครับ
ฮะ
อีสุ
อีสุเขามาเร็วอยู่แล้ว
ตัวนี้ยังไม่คอมเร็ว
ฮะ
ยังไม่คอมเร็วอินเตอร์
เอ้า
ยังไม่ถึงคอมเร็ว
โคตรเครื่องอะไร
ฮะ
โคตรเครื่องอะไร
มันใช้เครื่องโค้ด มันให้อีสุทำนะแต่ทำเป็นโลโก้ของมันอ่ะ
อืม
อ๋อครับ
เครื่องอีสุ แต่ตีแบนของเขา Doosan ครับ ใครรู้ก็บวกต่อด้วยนะครับ
มีช่อง YouTube ของตัวเองด้วยเหรอ ช่องอะไร
อันนั้น
อ๋อเนี่ยคนนี้เหรอ
บ้าน บ้านไป
หลังเชื้อเรา
ผมผู้จัดการไปรับ
อ๋อ เดี๋ยวขอเป็นเพื่อนหน่อยผมติดตามดู สาวดัมซิ่งพวกดัมซิ่งดินด่วนให้อันเดียวกันนะโคราชเนาะ
ไอ้ดำที่ดินด่วน
ครับ แล้วก็พวกท็อปแคป
ชอบแค่สารคาม
แต่เนี้ย พี่ชาติมาบ่อย
แม่
10 รอบแล้วมั้งเนี่ย
ชาติ
เด้อ
เจริญทรัพย์
10 รอบแล้วมั้งคันนี้ครับตั้งแต่วันลงเทรลเลอร์เลยนะ10 รอบไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้หาเงียบเลยแต่ก่อนจะมากิน
ผมก็เป็นเพื่อนกับพี่ในเฟซอยู่ตัว
นั่งกินเที่ยว ฮะ
ผมก็เป็นเพื่อนกับพี่ในเฟซ
เราเป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ยในเฟซ
แต่ไม่รู้ว่าพี่ลบเพื่อนผมหรือเปล่าแต่ก่อนเป็นอยู่นะ
ไม่ลบนะ
ไม่งั้นก็พี่เปลี่ยนเฟซใหม่
ผมจะลบ
เพื่อนช่างอยู่
เฉพาะไอ้พวกภาษาอังกฤษอ่ะ
เราอ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกชื่ออะไรนะ
ชื่ออุดมสิงหนาถ เคยเป็นผมเป็นเพื่อนกับพี่อยู่แต่พี่ลบมั้งเพราะว่าไม่ค่อยเห็นโพสพี่แต่ก่อน
คนละเฟซมั้งสงสัย
ผมเห็นตลอด
สีหน้าเหรอ
ใช่ โอ้มีกล้องหลังเหรอ รถเพิ่ง200กว่าชั่วโมงครับ
ครับ
เดี๋ยวดูปั๊ม
ไอ้2 แผ่นขายยังไง
ขายไม่ราคา
64,000 ครับ
คอคานตั้งขายได้ปะ
ดาว 600,000
ขาย45,000ลงขายได้แต่ว่าไม่มีราคา ครับ ไม่เห็นมีของใหม่
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคืออันนั้นก่อนก็ได้ไลฟ์ไปก่อนครับ
พี่ไม่ต้อง ให้ดูเลยดูนี่โอ้มันจะคุ้มเลยดูนี่
เออว่า มักตะการแล้วเนี่ย <laughs> ไอเดียดีเลยว่ะเอาเหรียญหลอกอีกน้อง
โอ้
ระบบ safety ทุกอย่าง อันนี้ตูดยังไม่ลายครับคนขับยังเทพอยู่แต่กล้องผ่านนะครับ
มา ติดใจเลยเอาคืนนึงเหรอ
รถมันขึ้นดูข่าว
ขายแล้ว
อันนี้เขา
ขายแล้ว ปล่อยไปเท่าไหร่
ไม่ค่อยเน้นงานนี้เท่าไหร่ครับเอาไว้ยกครับ ยกของภายในอู่ครับของหนัก60ไม่ไหวครับ PC 60ยกไม่ไหวครับ ยกยากครับอันตราย เพราะว่ามือมันสั้นแล้วก็ เหลือตูดกระดกกระดกกระดกอย่างเดียว ไม่รอดครับ Doosan ครับ ไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบก็ เดี๋ยวนี้ก็แล้วแต่ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรซันนี่หรือเปล่าครับที่มาแรงที่สุด แกมีรถเกี่ยวด้วยครับอู่ทำรถเกี่ยวครับ กมลนางรองอู่เล็กๆคนแก่ทำ
แดดเข้ามาก่อนไหมเนาะ
มีทุกอย่างครับ
เข้ามาก่อน
ตัวนี้ 6HE ครับ อู้ เล่นปั๊มนี้นะครับ เขาเล่นฝากปั๊มเหมือนสักเลยครับ โหนคอโหนคออย่างเดียวครับสูตรเดียวกับสักครับมัน น่าจะ ซ่อมง่ายครับ นี่มันซ่อมง่ายครับแล้วก็มันไม่กินพื้นที่ด้านใน ส่วนมากปั๊มเขาจะไปไว้ด้านในหมด สูตรใครสูตรมันครับ
โดมมาโดม เด็ด
ไปดูตัวเดิน
อาเบ้
โอ้12เหรอ
อาเบ้
ปั๊มได้กินครับ ใหญ่เอาเรื่องนะครับ ขึ้นเฟรมเองด้วยครับที่นี่ เกษตรมีแต่เกษตร ขายไปแล้วป่ะพี่
ขายแล้วครับ เหลือคันนี้
อันนี้มาบิ้วขายเหมือนกัน
คันนี้จะขายคันนี้เลย45ต่อรอง
45
ค่าขนม สอง
45เครื่องอะไรพี่
6 HS ครับ
6 HS เอ้าสเปคของศักดิ์เลยเนี่ย
ครับ ใช่ครับจะเดิน200ปั๊ม 22
ปั๊ม 23อยู่แล้วครับ
22
22บ่
เรียกมานี่
ตัวเรือน200ครับ45
เชิญข้างหลังครับ
นี่กันเถอะ
สนใจมาดูเอาครับ
พี่เชิญข้างหลัง
คู 6 HS 1
ไอ้บีมาแล้ว
นี่งานเฟรมขึ้นเองครับ
ไปหมุนไปหมุน ช้าไปหมุนถีบลงเด้อ หมุนก็ได้หมุนลง
เนี่ยเฮ้ย
ขึ้นแบบ
ผมก็บอก นึกอะไรเยอะ มี LED มันไม่ค่อยนี่มันพอดีนะ มันไม่ค่อย แต่มันไทยเดียว
มีทุกอย่างครับสนใจก็ติดต่อได้ครับสวัสดีครับ